อ๋อ
I hope so.
อืม
No.
โอ้โหตอนนี้
Frozen out, I don't know.
กุญแจนี่แข็งเปิดไม่ออกเลยนะฮะ
Do you think water came inside or what?
ใส่น้ำแข็งจะไปเกาะหรือมัน
I don't know. Yeah.
นี่เราลองด้วยน้ำร้อนนะฮะไม่รู้จะ work หรือเปล่านะฮะ
Just a little bit.
Here in a hole.
Yeah, I don't know. Try a little bit.
นะ Who's master ฮะ
Come on.
มองไม่เห็นได้เลย <laughs> หนาวหนาวหนาวมากนี่นะครับ ตอนนี้ในเบอร์ลินก็หนาวมากเลยนะฮะ สังเกตได้ว่าตรงนี้คนลงไปเดินกันในน้ำน้ำแข็งนะฮะ ปกติตรงนี้จะเป็นเหมือนแบบเป็นคลองนะฮะ ตอนนี้น้ำก็กลายเป็นน้ำแข็งนะครับ ก็สามารถเดินไปเล่นได้นะฮะ
Boy, I'm pretty sure you're gonna be the only one of these two, three hundreds who gonna break in.
No.
Yes.
No. <laughs>
Say bye-bye.
Bye bye.
<laughs> Don't jump. <laughs> Oh Mann, ey. Ist doch bekloppt. Have you ever walked on water?
No.
Feel like Jesus?
Yes.
<laughs> Yes. <laughs>
I don't want to hear the sound grab grab. <laughs>
If you hear that,
Don't make sound grab grab.
then uh, lay on your belly and drop back. Don't go too close. You see the ice is not really thick. And you see under bridges it's dangerous because under the bridge it's warmer and so the ice is not so thick.
นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหนาวที่สุดของประเทศเยอรมันนะฮะ ก็หิมะก็ตกเกือบทุกวันนะครับ ก่อนที่ผมจะมาอยู่ที่เบอร์ลินนะครับ ก็มีคนบอกว่าเนี่ยหิมะก็ไม่ค่อยตกแล้วที่เนี่ยประมาณ ห้าหกปีแล้ว ไม่ค่อยมีหิมะตก แต่ปีนี้นะครับ หิมะตกเยอะมากนะฮะ แล้วก็ อย่างที่เห็นนะครับ น้ำก็กลายเป็นน้ำแข็ง แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงยังอยู่ในช่วงล็อกดาวน์อยู่นะครับ เขาต่อล็อกดาวน์ไปถึงเดือนมีนานะครับ ตอนแรกก็บอกว่าจะถึงเดือนแค่เดือน อ่ากุมภา ไปมาก็ต่อไปอีกถึงเดือนมีนา และไม่รู้ว่าถึงเดือนมีนาแล้วจะต่อไปอีกหรือเปล่า ช่วงนี้ดาเลียก็ทำงานออนไลน์อยู่ที่บ้านนะครับทำงานโฮมออฟฟิศนะฮะ ส่วนผมก็เรียนภาษาเยอรมันก็เรียนออนไลน์เหมือนกันนะครับ เพราะว่าโรงเรียนยังปิดอยู่นะฮะ แล้วก็ยิ่งใกล้จะสอบแล้วด้วยมันก็ต้อง ตั้งใจเรียนนิดนึงนะฮะ ผมก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ที่ผมอาจจะไม่ค่อยได้ทำคลิปออกมาแบบนี้บ่อยๆ เหมือนเมื่อก่อนนะฮะ แต่สัญญาว่าหลังจากสอบเสร็จแล้วผมจะทำคลิปบ่อยๆนะครับ Can you play that?
Ice hockey? No, I played normal hockey, field hockey.
Uh-huh.
Without ice skates.
I never see you play hockey.
No, because no one does in Thailand.
Uh-huh.
They never did.
ดูดิ เอาจักรยานมาทิ้งอ่ะ When is the last time that you see the frozen water?
Can't really remember, but I know that I was a child, and then we do we did ice skating on the lake where we went with Michael that time.
So many years ago.
Yeah, when I was a child. So you get the full winter program this year, only for you.
So I was lucky. I am lucky.
Only for you. If you call that lucky, yeah.
<laughs> Yeah,
<laughs> I call it
because I thought I will never see the snow like this,
I call it kacke, why is it so cold?
you know. So I am lucky.
<laughs> For you, yeah.
<laughs>